วันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมที่ได้มารับรถกับ Perfect Car นะครับผมคันนี้นะครับผมพี่นัทนะครับได้ซื้อรถนะครับผม Toyota Vios 1.5 E Gear Auto นะครับผมคันนี้เลยนะครับ สีเทาสอบถามพี่นัทนิดนึงครับผมว่า ได้รับการติดต่อทางไหนครับพี่
กิจติดต่อผ่านทางพี่สะใภ้ไป
ครับผม
พี่ไปดูเต็นท์อื่นมาพอมาพบการบริการสภาพรถเครดิต
จ้า
ภาพรวมของเต็นท์นี้
ครับผม
มันสร้างความมั่นใจให้พี่มาก
ยอดจริงๆเลยครับพี่นะครับ แล้วก็รถนี่คือถูกใจแล้วใช่ไหมครับผมทะเบียนพี่ก็บอกว่าถูกใจมากเลยคันนี้การบริการโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับพี่
<laughs> ถูกใจ ใช่ บริการดีมาก
บริการดีมาก
ช่วยเหลือให้ข้อมูลที่ทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ถูกต้อง
ครับผม ครับผม
ค่ะ
แล้วเรื่องของการจัดไฟแนนซ์เป็นไงพี่เร็วไหมรวดเร็วดีไหมครับผม
เร็วแล้วก็สะดวกมาก
สะดวกด้วยใช่ไหมครับผม
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะผ่านไวขนาดนี้
อ่าฮะครับผมถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยคือคันหน้าถ้ามีโอกาสหรือว่ามีใครสนใจฝากแนะนำให้ด้วยนะครับพี่
โอ้ยตอนนี้จะสมัครเป็นเซลล์แล้วค่ะ
จะสมัครเป็นเซลล์ด้วย
<laughs>
<laughs> อ่าฮะครับผมได้เลยครับผม
คือมันเชื่อมั่นจนเจอเราจนจะเป็นพนักงานไปแล้ว
อ่าฮะ ใช่ครับเพราะว่าเราก็ยังมีในเรื่องของตัวบัตร W Smart นะครับผมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผมให้1ปีนะการบำรุงรักษาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับลูกค้าไปแล้วด้วยนะครับผมตรงนี้
อ่า อันนี้ที่พี่พอใจที่สุดก็คือเรื่องทะเบียน
ครับ ครับ
คือจะไม่เอาเปรียบกันเลย
ครับผม
มีการต่อทะเบียนให้พี่ด้วย
ใช่ครับเสียตังค์เท่าไหร่ดีกว่า ทั้งหมดตอนนี้
ถูกกว่าพิซซ่า
ถูกกว่าพิซซ่าอีก <laughs> นะฮะ
<laughs> เหมือนได้ฟรี
อ่าฮะครับผม
<laughs>
ก็คือลูกค้านะครับจอง 2,000 บาทนะครับผมได้รับส่วนลดนะครับผมก็คือ 20,000 บาท
อ่า มา ค่ะ
รวมเบ็ดเสร็จที่ต้องออกรถแล้ววันนี้จ่ายเงินแค่145 บาทเท่านั้นนะครับรับรถไปแล้วนะครับผมคันนี้เลยพี่นัทครับขอบพระคุณมากครับผมเดินทางปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยครับผม
อ่า ค่ะ ค่ะ